ขาดบ่ได้นะครับไว้ก็อยากลองอยากชิมเนาะครับเนาะว่ามันเป็นหวานมันหวานแท้บ่ นี่ ของเด็ดของเด็ด ครับย่างของหวานให้ FC ครับผม นี่ ไป ไปครับผม มาครับผมอย่าเพชรอูเพียขาดบ่ได้ครับ signature แบบปลาทางร้านครับผม มาเบิ่งครับผมอูเพีย แบบเมนูหลักๆนะครับเนาะ นี่กลับไปกลับมากลับมาแต่อูเพียแหละครับผมเนาะ นี่แล้วนี่ที่มีม้ามนะครับเนาะ ม้าม รอบบงรอบใบ คือเก่าเช่นเดิมครับผม บักบกบักแต่ กับไข่หำเนาะครับเนาะ ไปแนวใดจะเสียปัญญาลงไปมั้งครับนะครับเนาะ นี่ ครับผม นี่ไข่หำครับผมบักใหญ่เลยครับผม ของแท้สีแบบนี้นุ่มๆนะครับเนาะ ฝานสีใหญ่ๆเป๋ๆหน่อยนึงเนาะครับเนาะ จังเต็มปากเต็มคำดี ใส่ขี้เพียจัก ห้าจองแล้วกันหนึ่งสองสามสี่ห้า ดีเครื่องจองครับผม เพิ่มความขมหน่อยนึงนะครับเนาะแล้วก็น้ำปลา ขาดไปได้กะผงแซ่บผงนัวนะครับเนาะ บักพริกที่เขาปั้นเขาตำไปเรียบร้อยนะครับมา ไป รอให้มันห่อนนะครับไปเบิ้งว่าใส่ผักอย่างเนี้ยไปครับ มาครับผมลงจานครับผมกับลงเขียงไป ขาดบ่ได้นะครับไว้ก็อยากลองอยากชิมเนาะครับเนาะว่ามันเป็นหวานมันหวานแท้บ่ นี่ ของเด็ดของเด็ด ของเด็ดของเด็ดครับผม จากทางร้านเลยเนี่ย นี่ มา นี่ถ้ามีก็ขอหวานเจี๊ยบด้วยครับพี่น้องเด้อยางเดาเลยนะนี่เดือดแล้วเนี่ย มาใส่ผักอย่างเนี้ยใส่ดอกหอมนะครับนี่ดอกหอม ใบมังลักเนาะครับเนาะรวมไป เมนูสั่งได้ตลอด แซ่บนะครับผม ตีใส่ผักตามใจชอบเลยครับมา ต่อเลยย่างมาเลย นี่ จัดไป ฮัลโหลพี่
โอ้สุดยอดเลยพี่เอ้ย
ของของแสบของแสบ กี่ปีร้านแล้วเมนูไทยอันนี้ ของหวานของหวาน ของหวานต้องชิมคนละคำหวานเป็นแบบใดมันหวานโมเมนต์เขารสซองเด้
เอ้ยสุดยอดเลยตัวนี้
อ่า แม่เรียวโอเคสุดยอดเลยป่ะ
สุดยอดสุดยอดเลยเมนูนี่
สุดยอด ย่างเฮียนด้วย
โรยหน้าก้อยขมๆนี่สุดยอดเลย
แม่นบ่อันนี้ย่างยำเลยไม่ต้องจิ้มยำลองมึงก่อนก็ได้
เออ คือหยัง ลองมั้งหันเจ้าหู โอ้ย
นี่ ลองคือมึง มือหยิบมันก็ได้ดอกที่เมืองยำเรียนเมืองก่อน
อืม
อืม นี่นี่เขาเจ้าตัวใดบ้านเป็นอย่างโคกดี
โชคดีเลย
คือเนาะลูกพี่เนาะครับ
เขาเขาก็เป็นอย่างนี้ดิ
กินยำปุ๊บมันก็ต้องตบลงเข้าไปหวานเจี๊ยบเลย
แมน หวานเจี๊ยบไปดิ
อ่า
อืม
ไปโอเคได้แล้ว เพื่อน
ผิดพลาดอย่างเดียวมากว่าท่านก้อยไหม
แม่นเสียดายแต่ว่าก็โอเคอยู่แต่ว่ากูเพีย
เดี๋ยว โอเคโอเค
ได้แนวขมอยู่แม่เห็นว่าก็ได้
โอ้สุดยอดเลย
ไปครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมไปครับ ที่อ้ายเพิ่นมาเพิ่นอยากกินเนื้อแต่ว่าของเมื่อตัวก็ยังมีโตแบบตัวซอยให้เลือกอยู่คือว่าเมนูหมูนะครับเนาะแม่นบ่เนาะ แม่นบ่นี่
ครับแซ่บครับผม
เออคือเนาะคุณจะมาแบบว่าว่าเห็นมันย่างยังอ่ะย่างของหวานมาให้ซิมอยู่นี่นี่แต่ละตัวอันนี้นี่มีน้อยกว่าให้ซิมอยู่นี่
อ่าได้ครับได้
ของแซ่บอยู่ด้วยนี่
แซ่บมาก
เออลองเบิ่งแซ่บมากสำหรับต้องกินแบบ กับเป็กกับแกมนี่สำหรับเมนูนี่
ครับผม
โอเคนะครับไปเนาะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับผมครับครับ